ลดน้ำหนัก1เดือน30กิโล มื้อนี้ก็มาชั่งน้ำหนักคือเก่าครับ เหลือ 8.18.3 ซึ่งลดไปน้ำหนักครั้งต้นก็97กิโลเนาะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาพาพี่น้อง ลดน้ำหนักคือเก่าล่ะ1เดือน30กิโล ซึ่งผม บ่ได้เฮ็ดคลิป2มื้อเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อที่10วันที่12เนาะ ไอ้ที่ลดน้ำหนัก แบบกินคีโตลดน้ำหนัก เดือนหนึ่ง30กิโลนี่ครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานมื้อก่อน ก็ได้ไปช่วยงานเพิ่น ไปงานแต่งเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องไอ้ การนับแคลล่ะพี่น้อง การกินแบบนับแคล หลายคน ลดน้ำหนักบ่สำเร็จญ้อนนับแคลพี่น้อง เพราะว่า เป็นหยังติ หนึ่งล่ะ มัน ต้องนับแคลตลอดเวลา สอง ช้อนแต่ละอันบ่เท่ากันช้อนแต่ละของคนแต่ละคนบ่เท่ากัน พี่น้องบางเทื่อโกงช่วยเจ้าของ ห้ามกินเกิน1ช้อน1ช้อนปริมาณมันเท่าใดแต่ว่าตักพูนตักนี่ก็มีพี่น้อง แล้วก็ มันก็เกิดความยุ่งยากกับพี่น้องในการนับ แล้วก็สามเรากังวลเราบ่มีความสุขในการลดน้ำหนักเนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นการที่ยากกับพี่น้องแล้วก็นับแคลบางอย่างเนี่ย1แคลไม่เท่ากับ1แคลพี่น้อง คัน1แคลของน้ำตาลเนาะ1แคลของน้ำตาล บ่เท่ากับ1แคลของเนื้อเด้อพี่น้อง พี่น้อง ไอ้ คุก โดนัทชิ้นหนึ่ง กับเนื้อชิ้นหนึ่ง มี อัน แคลอรี่เท่ากัน แล้วพี่น้องเบิ่งว่าอันไหนอ้วนกว่ากันทีนี้ เนื้อ20กรัมจั่งซี้ มีค่าเท่ากับโดนัทชิ้นหนึ่งพี่น้องว่าอันใดมันสิอ้วนเอ้าพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดคลิปง่ายๆเนาะพี่น้อง ก็ซอยจุ เมนูที่ผมโปรดปรานล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องคิดเอาครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็แล้วแต่สะดวกเนาะ แต่ว่าผมบ่ค่อยสะดวกในตรงนั้นเนาะ ผมก็เลยเลือกที่กินแบบบ่นับแคลพี่น้อง การนับแคลนี่มันก็ดีอยู่ดอกพี่น้อง มันก็ดีอยู่ดอกสำหรับผู้เฮ็ดได้ แต่ว่าผมมันเฮ็ดบ่ได้ดอก ผมคิดว่าผมเฮ็ดบ่ได้ กินหยังก็ต้องนับแคล ออกสมมุติไปกินอาหารข้างนอกเนาะ เราก็ต้องนับแคลแล้ว แคลหนึ่ง การปรุงการหยังนี่ แต่ละอย่างกันสมมุติ แต่ละอย่างกัน มันแคลอรี่บ่เท่ากันอยู่แล้วพี่น้อง อยู่ที่การปรุงการใส่นั่นใส่นี่ไปอีก มันก็เลยเป็นการคลาดเคลื่อนล่ะพี่น้อง แต่ว่านับแคลคันนับได้ดีโคตรดีเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่เหมาะสมกับสำหรับผมนะ ผมมันเป็นคนกินแหลกกินนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดซอยจุให้พี่น้อง พาพี่น้องกินเบิ่งนี่ หนึ่งแก้ว เดี๋ยวพี่น้อง มีแขกมาพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวไปนั่นก่อน อ๋อ เพิ่นมาถามเรื่องนั่นพี่น้อง เพิ่นเอาของมาฝาก นี่แหละครับ กินจั่งซี้ล่ะ ซอยจุซอยจี้ไปนี่แหละ ผมบ่ได้เฮ็ด IF เนาะ แต่ว่าน้ำหนักผมก็เหลืออยู่ 88.3 เนาะพี่น้อง ถ้าแม่นเฮ็ด IF น่าสิเหลืออยู่ 86 87 นะพี่น้อง มันก็ลดลงเรื่อยๆนะพี่น้อง คีโตบวก IF แต่ว่าผมก็ปล่อย แล้วผมก็เว้าง่ายๆ คันไปจั่งซั้นเนาะ มันก็ต้องได้กินเบียร์กินนั่นเนาะพี่น้อง นี่แหละการลดน้ำหนักของผมก็ประมาณนี้ละ เฮ็ดง่ายๆ อันไหนมีความสุข บางคนกินตำกุ้ง กุ้งสดนี่ก็สุดยอดอาหารลดน้ำหนักครับ บ่ต้องไปกินสลัด สลัดก็ดีคันกิน แต่ว่าน้ำตาลมันก็หลายในสลัดเนาะครับ นี่พี่น้อง มีแจ่วขมๆ ซึ่งการลดน้ำหนักมันบ่ยากเลยพี่น้อง ก็อยากให้เบิ่งคลิปผม ผมก็เฮ็ดคลิป อาจสิคลิปบ่ดี สาระบ่หลาย บ่หยังดอก แต่ว่าผมปฏิบัติให้เห็นพี่น้อง เฮ็ดให้เห็นจั่งซี้ดีกว่า ต้องมีหลักการหยังหลาย ก็ผมก็กินหมดมื้อเลย มื้อวานเนี่ยบ่ได้กินคาบเดียว แต่ว่ามื้อก็มารีวิวร่างกายเจ้าของเนาะ ก็คันเราเกิดภาวะคีโตล่ะ คือกินแบบคีโต คีโตซีสนะ อิหยังน่ะ มันเฮ็ดให้เราบ่หิวพี่น้อง เพราะว่ามันรู้ว่ามีแหล่งพลังงานในร่างกาย มันเอาตัวนั้นมาย่อย แต่ว่ามันสิมีอันหนึ่งที่หิว คือน้ำ น้ำพี่น้อง ปากสิแห้งไว เพราะว่ามันก็เผาไขมันเผาน้ำเนาะ เราต้องกินน้ำ น้ำนี่แฮ่งกินหลายแฮ่งดีพี่น้อง บ่ได้เกี่ยง แฮ่งกินก่อนอาหารแฮ่งดีพี่น้อง สำหรับผู้ใดเคยลดน้ำหนักลดหยังแบบนับแคลแล้วสำเร็จก็มีครับพี่น้อง แต่ว่าผู้บ่สำเร็จก็มี ทุกอย่างมันก็มีอันสำเร็จบ่สำเร็จครับพี่น้อง เราก็ธรรมดาครับพี่น้อง ของทุกอย่างมันย่อมมีครับ มีสำเร็จบ่แม่นว่าสิสวยหรูไปทุกอย่างตลอด กินคีโตนี่ผู้กินสำเร็จก็มี ผู้กินบ่สำเร็จก็มี แต่ว่าคันมันผ่าน7มื้อ8มื้อไปแล้ว6มื้อ7มื้อนี่มันจะเกิดการเบื่ออาหารครับพี่น้อง เพราะว่าร่างกายมันรู้ ร่างกายมันสิรู้ว่าในร่างกายเรามีหม้องพลังงานอื่นที่บ่แม่นจากกินเข้าไปใหม่ คือไขมัน มันสิเอาตรงนั้นมาใช้แทนพี่น้อง ผู้ใดบ่มักจุก็ย่างก็ได้พี่น้อง ง่ายๆบ้านเรานี่ล่ะ ก็ กินคีโตนี่ก็ควบคู่กินผักใบเขียวไปเนาะ ลดการกินพวกหัว หัวกินได้บางอย่าง หัวไชเท้านี่กินได้ ครับ ตัดเรื่องผลไม้พี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นว่ากินบ่ได้ก็ ให้กินพวกเบอร์รี่แทน จักกำมือหนึ่งพี่น้อง หลายหลายคันอดบ่ได้อีหลี ก็บ่มีสูตรตายตัวดอกครับ ก็ผมก็ใช้สูตรนี้ 11 มื้อก็ ลดไป9 โลแล้ว แต่ว่าแฮ่งกินมันหลายปานใดแฮ่ง น้ำหนักลด คีโตนี่ครับ กินมันเป็นอันดับหนึ่ง รองมาโปรตีน แต่ว่า ผมอะ ตามสูตรเขาเดะ ว่ามื้อวานผมไป กินย่างเนื้อหมดมื้อ ทั้งย่างเนื้อทั้งซอยจุ๊ สองมื้อติดต่อกัน นี่ล่ะพี่น้อง ผมก็กินจั่งซี้ล่ะ เอาคลิปสบายสบายง่ายง่าย เฮ็ดคลิปแบบเฮ็ดบ่เป็นคือเขาตัดต่อ จั่งใดก็บ่เป็นคือเขาพี่น้อง พี่น้องจุไป แล้วผมก็ แนวไปสังสรรค์เนาะ งานแต่งเนาะ ผมก็ไปกินเบียร์อยู่ดอก ซึ่งเฮ็ดให้น้ำหนักมันลงช้าหรือเผาผลาญ พลังงานได้ช้าพี่น้อง ก็ แต่ว่ามันก็ลงอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ดีเท่าที่ควรเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิเริ่มเอาแท้อีกละ บ่ไป แต่ว่าคันเราหยุดปั๊บ เราลงไปกินปั๊บ เราท้อ อันนี้ผิดครับ คันเราไปลงไปเขาไปกินปั๊บ เรากลับคืนมา อันนี้ยังดีครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง มันก็ต้องมีหลงบ้าง แต่ว่าคันเฮ็ด 100% นี่ดีครับ ถามว่าผมกินคีโต 100บ่ มันก็บ่100ครับ หยังเนาะ นี่พี่น้อง ผงชูรส มันสิเป็นเริ่มเบื่ออาหารพี่น้อง เรากินแซ่บอยู่ดอก พูดถึงนะ มันสู่ภาวะคีโตแล้วพี่น้อง ก็ภาวะคีโตเรารู้ได้ว่าเราปากแห้งหิวน้ำหลายขึ้นเหี่ยวดู๋นั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเหี่ยวดู๋แบบเบาหวานเด้อพี่น้อง คนละอย่างเด้อ แล้วก็วิธีสองก็คือไปหาหมอพี่น้อง ให้เขาตรวจเบิ่งว่าเราเกิดภาวะคีโตบ่ เขาตรวจลมหายใจ ตรวจเลือด ตรวจเยี่ยวเราว่ามีสารคีโตบ่ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย นี่ผ่านอาทิตย์หนึ่งก็รู้เลยแล้วว่าเกิดภาวะคีโตพี่น้อง คือมันเหี่ยวดู๋ กินน้ำหลาย เป็นหยังคือต้องเหี่ยวดู๋ มันสิบ่เหี่ยวดู๋จั่งใดเรากินน้ำหลาย แล้วร่างกายมันก็เผาผลาญน้ำพร้อมไขมัน ให้น้ำหนักเราขึ้น แฮ่งเฮ็ดควบคู่กับ IF พี่น้อง ควบคู่กับ IF นี่แฮ่งสุดยอดพี่น้อง แฮ่งไว เราสิได้หายจากโรคเบาหวานความดัน มันก็บ่มีหยัง ยากหรอกพี่น้อง แต่ว่าคันไปงานสังสรรค์นี่ก็ ตัวนี้ล่ะตัวคือปัญหาครับ ผมก็ฟักเนื้อซอยเพิ่นเนาะ กางเต็นท์ฟักเนื้อ บ่อึดแนวกินพี่น้อง <laughs> เราบ่จำเป็นต้อง ไปซื้อยาพิสดารผมเว้าทุกคลิปแหละ หาขนมพิสดารวิตามินอาหารเสริม มากิน เราแค่ปรับเปลี่ยนอาหารจานหลักเรา มันเกิดภาวะคีโตนี่มันก็สิเบื่ออาหารไปเองพี่น้อง เพราะว่ามันใช้ พลังงานเราเนาะ จากไขมัน ดึงออกมาใช้ ช่วงอาทิตย์แรก พี่น้องก็อัดเข้าไปเลยเทิง โปรตีนมันได้ที่ มันสมดุล มันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่หิว แต่ว่าห้ามอดเด้อพี่น้อง ห้ามอดเป็นเด็ดขาด ถ้าผมเฮ็ด IF มันลงเร็ว คันอดนี่ผิดพลาด เนี่ยพี่น้องโปรตีนผมน่าจะถึงแล้ว เพราะว่ามันก็กินไปหลายแล้ว หนึ่งแก้วของเนื้อกับหนึ่งแก้วของโดนัท คนละอย่างครับ อันนึงนำไปใช้หนึ่งนำไปสะสม อันนึงกินไปแล้วต้องผ่านกระบวนการย่อย อันนึงกินไปแล้ว ดูดไปใช้เลย แล้วก็สะสมเป็นไขมันครับ ฉะนั้นแล้ว การนับแคลนี่บ่แม่นคำตอบครับ สำหรับผมเดะ คือมันบ่แม่นคำตอบ สำหรับผู้อื่น ผมบ่รู้ มีพี่น้องกินสู้โรคไปด้วยกัน เดี๋ยววันที่25ก็ไปตรวจ หมอนัด ผมก็โอ้อยากเฮ็ดคลิปอยู่อยากเฮ็ดคลิปอยู่ แต่ว่ามันก็ ยากยากอยู่พี่น้อง เทิงงัวเทิงควาย ผมก็ส่ำเจ้าภาพล่ะ เพราะว่า เรือนก็อยู่ใกล้กัน กับเรือน แม่เฒ่า พ่อเฒ่าผมกับพ่อเฒ่าแก่ คนที่แต่งงานน่ะ พ่อเฒ่าผมกับพ่อแก่ พ่อคนที่แต่งงานน่ะก็เป็นหมู่ เป็นเสี่ยวกัน แม่เฒ่าก็เป็นหมู่กันกับ แม่แก่ที่นี่แม่เฒ่าผมอะ แล้วเมียผมก็ เล่นนำกันมาแต่น้อย เรียนนำกันห้องเดียวกัน แล้วก็ยังได้ไปเรียนนำผมอยู่ห้องเดียวกับผมอีกมันสิใกล้ปานใดพี่น้อง ก็ส่ำเจ้าภาพล่ะ เมี้ยน ของเมี้ยนเต็นท์เมี้ยนนั่น นั่นช่วยเพิ่นนะ นั่นล่ะก็ ช่วยเหลือกันไปเด้อพี่น้องอีสานบ้านเรา รักกันพี่น้อง ก็หมู่ รักเมียผมนั่นล่ะก็หมู่ผมนั่นล่ะ เรียนนำกันผมก็อยู่ห้องเดียวกัน <coughs> กินของซุมหมู่นี้กินไปโลดพี่น้องบ่อ้วนมีแต่สมบูรณ์ เพราะว่าผมก็บ่แนะนำให้ กินดิบคือผมดอก ความหมายอะ สิเอาไปย่างเอาไปหยังก็ได้ พี่น้อง บ่ต้องจำเป็นต้องกินดิบ แต่ว่าสำหรับผมคันเนื้อนี่ คันเนื้อเนาะ อย่าถูกไฟ แน่นอนพี่น้องมันเกิดภาวะคีโต แล้ว พอกินปั๊บ มันก็อยากเข้าห้องน้ำเลยเดะทีนี้ กินปั๊บ อยากเข้าห้องน้ำปึ๊บ นั่นล่ะพี่น้อง ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว สำเร็จไป 30% แล้ว ก็เริ่มอิ่มๆแล้ว นะฮะ สิกินไข่กินหยังก็แล้วแต่พี่น้องได้หมด กินของที่มักกินของที่ชอบ ตอนนี้ยากหนักพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อิ่มแล้วครับ มันกินได้แค่นี้ครับ เพราะว่าร่างกายมันเกิดภาวะคีโตครับ เฮ็ดให้เราเบื่ออาหาร ผู้ใดพี่น้องก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเจ้าของเด้อ ก็พยายามสู้กับร่างกายเจ้าของสู้กับใจเจ้าของก็สำคัญพี่น้อง ช่วงแรกนะ ก็จั่งใดผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพเนาะรักษาโรครักษาภัยไปพร้อมกันสำหรับคนที่อ้วนเนาะก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับสูตรนี้ได้ผลแท้ผมรับประกันเลยอย่างต่ำก็10โลไปต่อเดือน10โล3เดือนก็30แล้วแต่ว่าผมลองเฮ็ดสูตรนี้ผมบวก IF นะผมได้27-28โลเฮ็ดแบบเคร่งๆนะตอนนี้ผมบ่เคร่งดอกแต่ว่าก็อาจสิได้ครับผมแต่ว่าผมก็คิดว่าได้แน่นอนครับ30โลคันผมบวก IF แต่ว่าที่สำคัญเราก็ต้องกินโปรตีนให้ถึงกินสารอาหารให้ถึงไฟเบอร์ให้ถึงคือนี่แหละไฟเบอร์ผักใบเขียวนี่แหละครับสำคัญก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบลาเนาะพี่น้องไปก่อนเด้อสู้ๆครับพี่น้อง